ฟังทางนี้เรามีข่าวดีมาฝากพี่น้องเกษตรกรค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรที่รักทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันพร้อมกับข่าวดี พี่น้องเกษตรกรฟังทางนี้กฟก.หรือกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ตอนนี้เขากำลังเปิดรับสมัครเลขาธิการของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ตำแหน่งนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ นี่คือตำแหน่งหัวเรือใหญ่ที่จะนำทัพพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร ดูแลฟื้นฟู สนับสนุนอาชีพ แก้หนี้และขับเคลื่อนอนาคตใหม่ให้กับเกษตรกรทั่วประเทศ คุณสมบัติการสมัครเป็นแบบไหนแล้วใครสมัครได้บ้างไปดูกันค่ะ 1. จะต้องเป็นคนไทยที่มีอายุไม่เกิน 65 ปีบริบูรณ์ค่ะ 2. เคยเป็นผู้บริหารระดับสูงของภาครัฐและภาคเอกชนอย่างน้อย 3 ปี 3. มีไฟมีใจพร้อมทำงานเพื่อเกษตรกรเต็มเวลา และต้องไม่มีประวัติด่างพร้อยด้วยนะคะ ทั้งการทุจริตการล้มละลายหรือคดีความต่างๆ อันนี้ก็ห้ามมีเด็ดขาดเลยค่ะ สมัครยังไง ง่ายไหมบอกเลยว่าง่ายมาก เตรียมเอกสารให้พร้อมครบตามนี้นะคะ 1. ใบสมัครหาดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของกองทุนเลย 2. รูปถ่าย 2 ใบ 3. สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนและวุฒิการศึกษา 4. ใบรับรองแพทย์ และข้อที่ 5 ห้ามพลาดเด็ดขาดนั่นก็คือวิสัยทัศน์4หน้า ในหัวข้อการบริหารจัดการองค์กรและการช่วยเหลือเกษตรกรค่ะ ผู้ที่ผ่านคุณสมบัติแล้วสามารถยื่นสมัครได้ 2 ทางนะคะ นั่นก็คือมายื่นเองได้ที่สำนักงานใหญ่กฟก.กรุงเทพมหานคร หรือจะส่งอีเมลไปที่ frdfund.hr@gmail.com ก็ได้เลยนะคะ สะดวกสุดๆ รีบเลยนะคะ รับสมัครตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 24 มิถุนายน 2568 นี้ ตั้งแต่เวลา 8.30 น. ถึง 16.30 น. ทุกวันไม่เว้นวันหยุดค่ะ หากมีข้อสงสัยโทรเลย 02-158-0342 ต่อ 3805 หรือจะโทรสายด่วน 3801 ก็ได้นะคะ ถ้าคุณมีใจมีฝีมือ และอยากเปลี่ยนแปลงอนาคตของเกษตรกรทั้งประเทศ โอกาสนี้ต้องไม่พลาด มาเป็นพลังสำคัญของกฟก.สมัครเลยวันนี้ แล้วเราจะเดินไปด้วยกันเพื่อพี่น้องเกษตรกรไทย